สวัสดีครับเพื่อนๆ FC ที่รักทุกท่านนะครับผมสุรเสียงพลับพลาสวรรค์ วันนี้นะฮะพาเพื่อนๆทุกท่านนะครับมา ชมขบวน ตอง5นะครับ555ทาง แหลมฉบังปลายทางอุดรธานีนะครับ ขบวนตอง5นะครับหรือว่าขบวน ที่ คนรถไฟก็เรียกว่า รถอารมณ์ดีนะฮะ555นะครับ เที่ยวที่แล้วนี่ทำขบวน559นะครับ ที่บอกว่าจะ ถ่ายขากลับให้ดูแต่พอดีว่า เที่ยวกลับของวันนั้นขบวนรถเขางดเดินนะครับก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ดู วันนี้ขบวนตอง5นะครับ ไม่งดแน่นอนนะฮะเดี๋ยวเที่ยวกลับเนี่ยเดี๋ยวเขาจะถ่ายให้ดูนะฮะ วันนี้ได้หัวรถจักร QSY 5241 นะครับ มาดู หัวรถจักรของขบวน531กันบ้างนะ ใช้ QSY เหมือนกันตอนนี้ QSY เราได้มาครบ50คันแล้วเพราะฉะนั้นก็ สามารถที่จะหมุนเวียนหัวรถจักรมาทำขบวนรถต่างๆได้มากขึ้นนะฮะทั้งขบวนรถโดยสารขบวนรถสินค้านะครับหัวรถจักร อุลตร้าแมนนะฮะหัวรถจักรติดแอร์ นะครับถือว่าเป็นหัวรถจักรติดแอร์รุ่นที่2ของการรถไฟแล้วนะฮะ รุ่นแรกก็คือ CSR นะฮะรุ่นนี้เป็น QSY นะครับก็เป็นหัวรถจักรที่มีสมรรถนะค่อนข้างสูงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับหัวรถจักร รุ่นนี้นะครับเป็นหัวรถจักร รุ่นแรกนะฮะที่ ไม่ได้ทำหน้าสีเหลืองๆแบบหัวรถจักรที่เราเห็นกันโดยทั่วไปนะฮะยกเว้นตรงกระจังหน้านะฮะที่เป็น เหลืองคาดดำนิดเดียว นะฮะเป็นมิติใหม่นะฮะเป็นมิติใหม่ของการออกแบบสีรถไฟนะหัวรถจักร ถามว่าเอ้ยทำไมมันไม่เป็นหน้าสีเหลืองๆเหมือนหัวรถจักรทั่วไปล่ะ นะครับก็คงจะเป็นนโยบายของผู้บริหารที่ต้องการที่จะ สร้างความแปลกใหม่นะครับให้กับ หัวรถจักรรุ่นใหม่ๆของการรถไฟนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นสีนะฮะ ในรูปร่างหน้าตารูปลักษณ์ก็ค่อนข้างจะดูแบบทันสมัยนะ เรื่องของตาไฟนะปกติเนี่ยเราก็จะเห็นแบบหัวรถจักรที่มีตาไฟแนวนอนแนวราบ นะครับแล้วก็ เป็นกรอบสี่เหลี่ยมหรือเป็นดวงตากลมๆแค่นั้นนะฮะแต่สำหรับหัวรถจักรรุ่นนี้นะครับก็จะออกแบบให้เป็นแบบ เหมือนไฟของยอดมนุษย์หรือเหมือนตาของยอดมนุษย์อุลตร้าแมนนะถึงเรียกว่าหัวรถจักรอุลตร้าแมน นะก็ยังมีกล้องนะฮะกล้องวงจรปิด ที่ติดอยู่ด้านหน้านะฮะเป็น CCTV นะฮะ2จุดนะฮะตรงดำๆตรงเนี้ยนะฮะ อันนี้1จุดนะฮะ แล้วก็ด้านในนะครับที่ส่องออก ทางข้างหน้าอีก1ตัว นะฮะ หน้าหลังนะครับรวมกันก็จะเป็น ทั้งหมด4ตัวนะฮะ ตัวกล้องวงจรปิดเนี่ย หัวรถจักรรุ่นเนี่ย จะมีจอแสดงผลอยู่ข้างในห้องขับ ของพคล.ด้วยเพราะฉะนั้นขณะที่พคล.ขับรถไฟอยู่เนี่ยเราจะพคล.เขาจะมองเห็นข้างหน้า นะครับด้วยตาเปล่านะ ฮะด้วยตาตัวเองนะครับแล้วก็มองผ่านกล้องได้ด้วยแล้วก็ยังมองขอพ่วงผ่านกล้องตัวนี้ได้ด้วย นะฮะ และที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นนะฮะด้านหลัง ถึงแม้ว่าพคล.จะไม่มีตาหลังนะครับแต่ว่า ก็ยังสามารถมองผ่านกล้องที่อยู่ด้านหลังห้องขับอีกด้านหนึ่งซึ่งมันก็จะ ฉายภาพออกมาพร้อมกัน นะครับมองขอพ่วงที่อยู่ฝั่งข้างหลังฝั่งที่มันเกี่ยวกับ ตู้สินค้าหรือตู้โดยสารด้านหลังได้แล้วก็มอง ภาพ จากกล้อง CCTV อีกตัวหนึ่งด้านหลังได้เหมือนกันเพราะฉะนั้น4ตัวเนี่ยจะเป็นเรียลไทม์นะฮะ ภาพจะถูกส่งสัญญาณไปที่จอฝั่งที่พนักงานขับรถทำการ ก็จะสามารถมองเห็นได้ นะครับทันทีนะฮะในเหตุการณ์ในขณะนั้นนะครับ จะมีความเขาเรียกว่าอะไรนะการหน่วงหรือ delay เนี่ยมัน delay ประมาณเสี้ยววินาทีเองนะครับถือว่าน้อยมาก นะฮะ ก็มีประโยชน์นะเวลาแบบ ต่อขอพ่วงเวลาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็มีประโยชน์มากๆแล้วก็ไว้ดูสถานการณ์ของอุปกรณ์ที่อยู่ด้านหน้าด้วย นะฮะเนี่ยนะครับ พวกท่อพวกอะไรต่างๆนะครับ คันนี้หมายเลข4 5246เนี่ยก็จะเป็นล็อตสุดท้ายที่เอาเข้ามานะครับมีทั้งหมด50คันเราสั่งเข้ามา3ล็อตด้วยกัน นะฮะ4 ไอ5246นี่ก็เป็นล็อตสุดท้าย นะครับเที่ยวที่แล้วทำ559นี่เป็นคันสุดท้าย นะล็อตสุดท้ายแล้วก็คันสุดท้ายแล้วก็เป็นคันล่าสุดน้องใหม่ ของการรถไฟนะเบอร์5250เนี่ยเป็นรถคันใหม่ล่าสุดคันสุดท้ายคันล่าสุดเป็นรถสุดท้อง ของหัวรถจักรการรถไฟแห่งประเทศไทยส่องให้ดูข้างใน บรรยากาศนะครับในห้องขับ อันนี้ในห้องขับนะ ก็ผมขออนุญาตไม่เข้าไปเพราะว่าเขาล็อกประตูไว้นะครับ เนี่ยมีกุญแจล็อกด้วยนะเห็นไหมนี่ มีกุญแจล็อกด้วย เนี่ยนะฮะ เนี่ยหัวรถจักรมีกุญแจล็อกด้วย นะฮะ max speed นะฮะ max speed 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนี่ max speed ก็คือความเร็วสูงสุดของหัวรถจักรรุ่นนี้ นะครับสามารถทำความเร็วได้ขนาดนี้แต่ว่าจริงๆวิ่งได้วิ่งก็100เดียวเพราะว่า ทางเนี่ยสำหรับหัวรถจักรเนี่ยให้วิ่งแค่100เดียว ตัวหัวรถจักรวิ่งได้120แต่ทางวิ่งได้100ซึ่งอนาคตอาจจะเป็น120ก็ได้นะฮะก็กำลัง ที่จะ เรียกว่าอัพ นะฮะ ให้มันวิ่งได้ถึง120เท่ากับสเปคของหัวรถจักรซึ่งนั่นก็เป็นผลดีที่จะทำให้การให้บริการมันได้ประสิทธิภาพมากขึ้นกว่าเดิมนะฮะ โอเคนะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับวันนี้พามาชมหัวรถจักร QSY หัวรถจักรน้องใหม่ของการรถไฟแห่งประเทศไทยผมสุรเสียงพลับพลาสวรรค์ ลาเพื่อนๆทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ